สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ผม MoChaGameing TH อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็ Star Pass ได้ทำการอัปเดต tier เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ เราสามารถรับไม่ใช่อัปเดตมันก็นั่นแหละ สามารถรับไอ้สองตัวนี้ได้แล้ว หลังจากที่ เรารับไปนะคนมันก็จะไม่อยู่ในกระเป๋าแต่อันนี้เรารับไป มันก็จะอยู่ในกระเป๋านะทุกคนโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของจอมมารบูนะทุกคนอัพเป็นขึ้น6ดาวนะแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายมือของเราทุกคนจะเป็นของเบจิต้านะคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวเบจิต้าผมก็จะเอาของเบจิต้านะทุกคนนี่ก็จะได้มาหน้าตาอย่างนี้แล้วแต่ตอนแรกมันก็จะไม่ใช่อย่างนี้นะคนเดี๋ยว ผมหาเบจิต้าแป๊บนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เอา orb ใส่เบจิต้าให้ดูนะแบบไม่เชิงใส่ orb สิเป็นแบบเขาเรียกว่า EVO อันนี้ตอนแรกไม่มีปุ่ม EVO นะคนเน็ตผมกึ่มอีกแล้ว นี่ก็เพิ่งเปิดคอมนะคน ก็กด EVO ไปนี่ใช้ orb แล้วก็ใช้ตัวมัน เนี่ยคนแล้วก็จะเปลี่ยนพอ EVO นะคนจะเปลี่ยนเป็น Super Goku and Super Vegu นะตอนนั้นผมอ่านผิดแล้วก็วงเล็บ Full Power นะคน ก็เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเลยดีกว่านะคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอามันขึ้นไหลดูนะว่า จะเป็นยังไงนะคน เอฟเฟกต์ ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะจาก5ดาวมันก็จะหายไปตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็เอาขึ้นไหลนะครับจะมี Attack Boost หรือ Damage บวกนะครับทุกคนเป็น 15% นะโอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันเลยนะทุกคนว่า มันโกงมันก๊อตขนาดไหนนะทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในที่ training หรือที่ลองตัวนะทุกคนเดี๋ยว ผมจะวางเบจิต้านะคนหรือว่าเป็นเบจิต้า6ดาวนะ ก็ค่าวางอยู่ที่550นะคนวางเริ่มต้นโอเค วางไปก็จะเป็นโกคูกับเบจิต้าผมทองยืนคู่กันประมาณนี้นะคน เดี๋ยวผมจะโอเคเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ การเสกมอนเลยนะโอเคก็ จะเป็นตัวโคนนะที่ผมเสกมามาดูเอฟเฟกต์ของมันกันดีกว่านะคน รอแป๊บนะคนdamage เริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 นะผมลืมบอกแล้วก็ตีที่8วิแล้วก็ระยะ45นะ ดูเอฟเฟกต์กันใหม่ดีกว่าแอนิเมชันนะคน จะเป็นการตัดผ่านแล้วหันมา โยนอันนี้โยนบอลใส่นะคน โอเคนะคนแล้วก็อัปเกรดขึ้นขั้นที่1ใช้เงิน 2,000 นะ damage จะเป็น 26,400 นะทุกคนโอเคอัพไป แล้วก็อัปเกรดขั้นที่2นะคนใช้เงิน 6,000 นะคนแล้วก็ damage จะเป็น 55,200 นะคนอันนี้จะเป็นของเวล1นะ โอเคเดี๋ยวรอมอนมันตายสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทำการอัพขั้น3กันเลยนะ การที่ใช้เงินอัพขั้น3ใช้เงิน 8,000 นะคน damage จะเป็น 16,000 นะคนแล้วก็ระยะจะเป็น 85 แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นถ้า Riverlight Beam นะคน โอเคก็จะเปลี่ยนจากตีวงกลมเป็นกลวยนะคน ผมจะลองเสกมอนมานะ ก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็ปล่อยไฟไปนะตอนแรกมันจะเป็นการดูใหม่นะคน ตอนแรกก็จะเป็นพ่นไฟสีเหลืองแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามานะทุกคนนะ จะเป็นดำเหลืองแล้วก็จะเป็นฟ้าดำนะประมาณนี้นะคนแล้วก็ ต่อไปอัปเกรดขั้นที่4นะคนใช้เงินอยู่ที่ 10,000 แล้วก็ damage จะเป็น 193,000 นะทุกคนโอเค แล้วก็อัปเกรดขึ้นขั้นที่5นะคนใช้เงินอยู่ที่ 25,000 damage จะเป็น 365,000 แล้วก็ระยะจะเป็น 135 ก็จะเป็น Final Stat Card อะไรประมาณนี้นะคน แล้วจะกลับมาเป็นวง LE แบบกลวย <laughs> ไม่ใช่กลวยดิเป็นวงกลมนะทุกคนแล้วก็ลองเสกมอนมาดูนะ ก็จะเป็นเหมือนการโยนลูกไฟไปนะคนดูใหม่อีกรอบ ดูท่าของมัน ก็เบจิต้าจะชาร์จไปแล้วก็ปล่อยไปนะคน ก็จะมีแค่5ขั้นนะทุกคนขั้นทั้งหมด ตัวนี้ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 34,000 นะทุกคนประมาณนั้น ไม่โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองทำการ buff 250% ดูนะคน ผม buff แล้วนะ 250% damage จะอยู่ที่ 1,270,000 นะคนแล้วก็ระยะจะอยู่ที่162นะคน ก็เป็นตัวที่สามารถแบก story ได้ชิวๆนะคนแต่มันไม่ตีแอร์นะถ้าตีแอร์จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่นี้เป็นตัวยืนพื้นนะทุกคน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำนะ อันนี้เป็นดังแรกของเวล1ผมก็รู้สึกว่า ดีนะคนก็แต่มันก็โจมตีนานไปหน่อย ส่วนตัวแนะนำให้เอาไปลง story อย่างเดียวนะคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนที่แบบยังไม่มีตัวลง story อะไรดีๆประมาณนี้นะคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดให้เพื่อนดูนะกดแชร์ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ